ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็อยากออกมาพูดนะคะ แล้วก็อยากออกมาขอโทษพี่เฟิร์สนะคะ แล้วก็ขอโทษทุกๆคนนะคะ ขอโทษเจ้าของแบรนด์ทุกๆคน คือ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คือมี่เป็นคนผิดเองค่ะ มี่ยอมรับผิดค่ะ พี่เฟิร์นเขา ดีกับมี่มาก พี่เฟิร์นเขามีพระคุณกับมี่มากๆค่ะ พี่เฟิร์นเขา เหมือนแม่คนที่สอง ที่คอย สอนมี่ คอยบอกคอยสอนมี่ตลอด พี่เฟิร์นอยู่กับมี่ตั้งแต่ตอนที่มี่ยังไม่มีอะไรเลย ตอนที่มี่เพิ่งดังแรกๆ พี่เฟิร์นเข้ามาหามี่ เข้ามา เหมือน ไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้อง คือทำงานกับพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเหมือนพี่สาวเหมือนครอบครัว พี่เฟิร์นคอยช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ พี่เฟิร์น ดีกับมี่ทุกอย่างค่ะ เวลามี่มีปัญหา มี่ก็จะมีพี่เฟิร์นอยู่ตลอดค่ะ พี่เฟิร์นจะอยู่กับ พี่เฟิร์นจะอยู่ข้างๆมี่ตลอดค่ะ วันนี้ มี่ทำตัวมี่เองค่ะ มี่เสียพี่สาวคนหนึ่งไป ที่ดีกับมี่มากๆ วันนี้มี่อยากออกมาขอโทษพี่เฟิร์นค่ะ ที่มี่ทำผิดพลาดไป มี่อยากจะกราบเท้าพี่เฟิร์นค่ะ ผู้ที่มีพระคุณกับมี่มี่ทำตัวมี่เองค่ะมี่ไม่ขอ ให้พี่ให้อภัย มี่อยากมาขอโทษค่ะ มี่ขอโทษนะคะพี่เฟิร์น ที่มี่ทำผิดพลาดไป ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะ มี่อยากขอโทษเจ้าของแบรนด์ทุกๆคน ที่มีทำงานช้า ขอโทษทุกๆคน มี่ ไม่ขอให้มาให้อภัยมี่นะคะ คือมี่อยากออกมาขอโทษมี่อยากแสดงความเสียใจ มี่ไม่ได้เรียกร้องความสงสาร ไม่ได้ขอให้ทุกคนเห็นใจมี่นะคะไม่ได้ขอให้ทุกคนให้อภัยมี่ แต่มี่อยากออกมาขอโทษทุกๆคน อยากออกมาขอโทษแฟนคลับมี่ทุกๆคน ที่มี่ทำให้ผิดหวัง ในตัวมี่นะคะ คือ มี่ ไม่เคยแคร์คนที่เขาไม่รักมี่ คนที่เขาเกลียดมี่ มี่ไม่เคยใส่ใจ มี่เคยโดนประณามมามากเท่าไหร่มี่ไม่เคยสนใจ พยายามลุกขึ้นอดทนแต่วันนี้ คนที่เขารักมี่เรามี่รัก เขาโกรธมี่ พี่สาวที่มี่รัก เปรียบเสมือนแม่คนที่สอง เขาผิดหวังในตัวมี่ มี่อยากขอโทษพี่เฟิร์นด้วยนะ ขอโทษจริงๆมี่ทำพลาด มี่ผิดอ่ะ มี่ผิด วันนี้นะคะมี่อยากจะ ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น จากนี้ไปนะคะ มี่จะลุกขึ้นมาทำงานจะขยันทำงาน จะทำทุกอย่างให้มันดี มี่จะปรับปรุงตัวเองค่ะ มี่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มี่ไม่ขอให้ทุกคนให้อภัยมี่ แต่มี่อยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามี่รู้สึกผิดจริงๆแล้วมี่อยากแก้ไข นี่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ของมี่ มี่ขอโทษทุกคนนะคะ ขอโทษค่ะ